โอเค กลับมาก็เป็นอีกหนึ่งวิดีโอ ถ้าใครได้ดูวิดีโอออกก่อนเกี่ยวกับอุปกรณ์เสริมของ Nintendo Switch อันก่อนของเรานะ ก็คงจะรู้ว่า Pro Controller ของ Nintendo เองเนี่ย อาจจะไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับการเล่น competitively หรือว่าครับการเล่นจริงจัง เพราะว่าจอย third party ต่างๆ ตอนเนี้ยสำหรับ Nintendo Switch มันมีปุ่มเสริมนู่นนี่มากมายที่ทำให้เหมาะกับการเล่นแข่งขันเอาจริงเอาจังได้ ถ้าใครยังไม่ได้ดูก็กดดูตรงนี้ได้เลย และมีบริษัทหนึ่งที่เราได้ยินมานานและแล้วสนใจกับมันมาก ในที่สุดเขาก็ได้ส่งของมาให้เราทดลองใช้ ใช่แล้วบริษัทนั้นก็คือ Omelet Gaming มีอุปกรณ์เสริมอันใหม่ออกมา อันนี้เราได้รับก่อนวางขายด้วย ต้องบอกก่อนนะว่าวิดีโอนี้ไม่ใช่วิดีโอที่ได้รับการสปอนเซอร์จากใครก็ตาม Omelet Gaming ส่งจอยอันนี้มาให้เราทดลองใช้เฉยๆแล้วก็ทำวิดีโอ แต่ว่าสิ่งที่เราจะพูดหรือว่าความคิดของเราในวิดีโอนี้เป็นของเราเองและ Omelet Gaming ไม่มีโอกาสได้เห็นวิดีโอนี้ก่อนเราอัปโหลดเลยด้วยซ้ำโอเค เรื่องนั้นก็เคลียร์แล้วจะเป็นยังไงบ้าง มาดูข้างในกัน โอเค มาดูข้างในกล่องกัน ข้างในเลยเปิดมาก็คือ โอเคยอมรับว่าอันนี้เราแกะมาทดลองใช้ไปสักพักแล้วแหละ นี่ บอกกันเลยว่ากล่องของ Omelet Gaming Package ดีมาก มีความแบบใส่ใจใน Package ดูแน่นหนา สิ่งที่เราได้รับในกล่องก็คือแน่นอนตัว Controller อันใหม่ แล้วก็สายชาร์จ ยู เอส บี C เป็น ยู เอส บี เอ โอเค ไม่ต้องอ้อมค้อมมาเข้าเรื่องกันเลยนะ จุดเด่นของ Omelet Gaming Pro Plus Wireless Controller เนี่ยก็คือดีไซน์มันคล้ายกับ Pro Controller ของ Nintendo เองมากเลย รู้สึกคุ้นเคยกับมันมาก เพราะว่า grip อะไรเงี้ยคล้ายกันมาก ปุ่มอะไรก็ที่ใกล้ๆกัน และ Omelet Gaming Pro Plus Wireless Controller นี้นะ ก็ยังมี Motion Control ด้วย ซึ่งเจ๋งมากเลยที่ Third Party Controller มี Motion Control แต่ว่าที่พิเศษก็คือมันมีปุ่มเสริมมาต่างๆ ที่ Pro Controller ของ Nintendo ไม่มี ก็คือปุ่มข้างหลังนี้ เราจะแต่งให้มันกดปุ่มอะไรก็ได้ แล้วก็มีปุ่มเทอร์โบ ซึ่งเมื่อเราตั้งมันเนี่ย เราจะให้ปุ่มไหนก็ได้ กดเทอร์โบแทนเรารัวได้ แล้วก็ปรับความแรงการสั่นได้ มีตั้งแต่สั่นน้อยถึงสับสั่นหนักกับสะใจมาก แล้วก็เรื่องเจ๋งอีกอย่างก็คือจอยอนาล็อกเนี่ย มันเป็นบุ๋มเว้าลึกทำให้แบบนิ้วไม่หลุดง่ายๆ ซึ่งเราบอกไปแล้ว ในวิดีโอนี้ว่ามันเหมาะกับการเล่นแบบการแข่งเอาจริงเอาจังมาก เพราะว่านิ้วไม่มีทางหลุดง่ายๆอ่ะ แล้วก็จุดเด่นอันต่อมาของจอยนี้ก็คือ อันเนี้ยมันสามารถต่อได้กับ Nintendo Switch ได้ พี ซี และ Android ได้ แล้วก็จากที่เราลองนะ ต่อกับ iOS หรือว่า iPad ก็ได้ด้วยอ๋อมีเรื่องนึงที่สำคัญที่ต้องบอกก่อนนะว่าถ้าเกิดเราจะ pair กับ iPad อะไรเงี้ยหรือว่า iOS ต้องกดปุ่ม B กับปุ่ม Home ค้างไว้ เพื่อที่จะได้เข้า pairing mode ให้เป็นแบบที่ iPad และ iPhone เห็นได้ แล้วก็จุดเด่นอีกอันจะลืมไปได้ยังไง นี่ ปุ่มมันเป็นใสๆ แล้วก็มีแสงเหมือนกับจอย Xbox อะไรนี้เลย สวยดี แล้วอีกอย่างก็จะเรียกว่าเป็นจุดเด่นก็ได้ ก็คือราคาของมันที่อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาทเอง ซึ่งถูกกว่า Pro Controller เยอะเหมือนกัน ทำให้แบบ เฮ้ย ถ้าเกิดใครยังไม่มี Pro Controller ซื้ออันนี้ก็แบบจบเลย ต่อกับอย่างอื่นนอกจาก Switch ได้ด้วย เราใช้แล้วอะเวลา pair กับ Nintendo Switch ก็ง่ายมากเลยก็คือกดปุ่มนี้ค้างไว้ แล้วก็จะ pair กับ Nintendo Switch เหมือน Pro Controller ปกติได้เลย หรือว่าเราจะใช้สายที่เขาให้มาเนี่ย เสียบไว้กับจอยข้างหนึ่งแล้วก็เสียบกับ Nintendo Switch ข้างหนึ่งก็ได้ ถ้าสายที่เขาให้มาก็เป็นเสียบกับ dock แต่ถ้าใครมี ยู เอส บี ซี เป็น ยู เอส บี ซี อยู่แล้วก็เสียบกับ Switch ได้โดยตรงเลย ประโยชน์ของการมีปุ่มเพิ่มเติมข้างหลังเนี่ยมันคือยังไงรู้ไหม ถ้าเราเล่นเกมอย่าง Overwatch อย่างเงี้ย เราใช้ตัว Lucio อะ ซึ่ง ตัว Lucio หรือว่าทุกตัวใน Overwatch อะเวลาจะกระโดดอะมันต้องกดปุ่ม นี้ก็คือปุ่ม B ของ Nintendo Switch นี่เอง แล้วทีเนี้ยถ้าเราอยากกระโดดไปด้วยแล้วก็หันไปด้วย เราก็ต้องใช้นิ้วชี้หรือยังนิ้วอื่นแทนเพื่อกระโดดไปหันไป แต่ทีนี้จอยเนี้ยมันแต่งปุ่มข้างหลังให้เป็นปุ่มกระโดดได้ ซึ่งการทำก็คือกดปุ่ม เอ็ม อาร์ ข้างหลัง ก็คือ macro ค้างไว้ แล้วก็เลือกปุ่มที่เราอยากให้มันเป็น ก็คือกดปุ๊บ แล้วก็กด B เนี่ยทีนี้ทุกครั้งที่เรากดปุ่มนี้ ก็จะกลายเป็นปุ่ม B กระโดดแล้ว ทีนี้นะ เราก็จะกระโดดได้แล้วก็หันไปด้วยได้ สบายมากเหมาะกับการแบบใช้แข่งมากๆ หรือว่าการเล่นจริงจัง โอเค นั่นแหละ มันเป็นจอยที่มีประโยชน์มากๆ แต่มาดูข้อเสียดีกว่าว่าข้อเสียคืออะไรบ้าง ยังมีอย่างหนึ่งที่ชัดเจนเลยก็คือมันไม่มี เอ็น เอฟ ซี ฉะนั้นมันจะสแกน Amiibo ไม่ได้ แต่ว่าคนที่มี Switch ก็มี Joy-Con ของ Nintendo อยู่แล้ว ฉะนั้นถ้าใครอยากจะสแกน Amiibo ก็ไปเอา Joy-Con มาสแกนได้ แล้วก็อีกอย่างไม่รู้จะเรียกข้อเสียดีหรือเปล่าก็คือ มันใช้กับโหมด handheld ไม่ได้ เพราะมันเป็นเหมือน Pro Controller อะซึ่ง again Pro Controller ของ Nintendo เองก็ใช้กับโหมด handheld ไม่ได้ ถ้าใครอยากใช้ handheld ก็ต้องไปแบบซื้อไอ้รุ่นที่มันเป็นแบบถอดได้อะไรเงี้ย แต่ว่า grip ของอันเนี้ยเหมือนกับ Pro Controller มากๆ จอย Omelet Gaming Pro Plus Wireless Controller อันเนี้ยเหมาะกับใคร เราว่านะ เหมาะกับคนที่อยากเล่นเกมจริงจัง เล่นเกมแบบอยากเอาชนะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย หรือ คนที่อยากใช้มีจอยเดียว แล้วก็ใช้ได้กับหลาย ๆ เครื่อง เช่น เอานี้ไปต่อมือถือด้วย ต่อ iPad ด้วย เพราะมีบางเกมให้เราเล่นใน iPad เหมือนกัน เช่น Call of Duty Mobile อะไรอย่างนี้ เราก็ใช้ controller ซึ่งถนัดกว่าแบบ Touch Screen เยอะมาก ๆ อ่ะ กลุ่มคนต่อไปที่จอยนี้เหมาะก็คือ คนที่อยากจะเอา Pro Controller ออกไปเล่นนอกบ้านบ่อยๆ หรือว่าเดินทางบ่อยๆ แต่ไม่อยากเสี่ยงเอา Pro Controller ไปเลอะไปแบบได้รับความเสียหายมากเท่าไหร่ เพราะว่า Pro Controller มันก็แพงใช่ไหม แล้วอย่างเราเรามี ลายแบบ Splatoon ด้วย ซึ่งแบบ มันไม่ใช่ลายธรรมดา เราก็อยากเก็บไว้ให้มันสภาพดี ฉะนั้นเวลาออกจากบ้านไปเจอเพื่อน แล้วก็เอาอันนี้พกไปเล่นได้ สบายๆ ไม่ต้องห่วงว่ามันจะตกหรืออะไร เพราะมันราคาแค่ หนึ่งพัน สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท ไม่ใช่แบบ สองพัน กว่าบาทเหมือน Pro Controller ของ Nintendo และกลุ่มคนต่อไปที่เราคิดว่าจอยนี้เหมาะสำหรับก็คือคนที่ มี Switch ไว้ในหลายห้องอะอย่างตัวเราเองอะเรามี dock ของ Nintendo Switch ในห้องนั่งเล่นอันหนึ่งแล้วก็ในห้องนอนอีกอันหนึ่ง ฉะนั้นเราเวลาไปไหนมาไหน เราไม่ต้องพก Pro Controller ไปหลายที่แบบย้ายห้องทีก็ขนหลายอย่างใช่ไหมก็เอาแค่ Switch อย่างเดียวพอ แล้วก็ Pro Controller หนึ่งก็อยู่ห้องหนึ่งไปเลย แล้วก็จอยอันนี้ก็อยู่ห้องหนึ่งไปเลยสบาย โอเค แล้วก็นั่นแหละคือวิดีโอนี้ หวังว่าถ้าใครกำลังสนใจจอยอันนี้อยู่อ่ะ ก็ หวังว่าวิดีโอนี้มันจะช่วยให้ข้อมูลในการตัดสินใจได้บ้างนะ อย่างที่บอกไปแล้ว ข้อเสียอย่างเดียวเลยที่มันมีก็คือมันไม่มี เอ็น เอฟ ซี ไว้สแกน Amiibo เท่านั้นเอง แล้วก็ ถ้าวิดีโอนี้ได้ให้ข้อมูลอะไรใหม่ๆ ที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน ก็อย่าลืมกดไลค์หรือ subscribe ด้วยแล้วกัน แล้วก็ วิดีโอเก่าๆก็ไปดูได้ เราจะใส่ playlist มาให้ตรงนี้ มีอุปกรณ์เกมหลายอย่างที่จะรีวิวแต่ว่ากำลังทำอยู่ก็คอยดูด้วยนะ เช่น Game Boy Camera หรือว่าที่ Backup Save ของ Game Boy Color และ Game Boy Advance Spoil เลย โอเค ขอบคุณมาก แล้วก็เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้า
I know it won't be easy, but it's true. We will regret what we didn't do, what we didn't do.